เรื่องเล่าที่รักกับ เรา ครูเล่าว่าทานเรื่องแม่พ่อเรื่องเอาเรื่อยเรื่อย
พูดดีๆสิลูกฟังไม่รู้เรื่องอะไรนะ
ก็ ลีชา
อะไรนะ
ลีชากับลีเบตามโม
ฮะ อะไรนะลูก คืออะไรอะ
ดาม่า
ฮะ
ดาม่า
ใครดราม่า
นี่
เออเน่รู้นี่เน่ดราม่า
ดาม่าค่ะ ดาม่า นี่ดาม่า
อืมแล้ววันนี้คุณครูให้กินอะไรมื้อเที่ยงกินข้าวกับอะไรคะ
มูเที่ยง
อืม
มูเย็น
อืมไหนวันนี้กินอะไรมั่งไปโรงเรียนกินอะไรมั่งไหนบอกแม่สิ
มูเย็น
กินอะไรมั่ง
กิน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  กินที่รัก
นั่นพูดไม่จริงเอาใหม่กินอะไรมั่ง
กินที่รัก
มาแม่กินที่รักเลยถ้างั้น
นี่แมว
งั้นตอบแม่ดีๆสิคะ
นี่
อยากโดนทำโทษอีกสงสัยไม่ตอบ จิ๊ก ตกลงหนูกินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับขนมปัง
แล้วมีอะไรอีกคะ
นี่มีเส้นเส้นเส้น
เป็นเส้นๆเหรอคะ
เส้นเส้นเส้น
แล้ววันนี้มีขนมอะไรคะ
มีขนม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 ปัง
หรอแล้วกินนมหรือเปล่าคะ
กินนม
หรอแล้ววันนี้มีผลไม้อะไรมีกล้วยไหมหรือมีชมพู่หรือมีฝรั่งวันนี้มีผลไม้อะไรคะ มีผลไม้อะไรเอ่ย
จบ
ไม่ตอบ ไม่ตอบรู้แล้วต้องโดนทำ
จบ
ตอบว่า
วันนี้
กินผลไม้อะไร
กินที่รัก
กินที่รัก
นี่กินที่รัก
หรอแล้ววันนี้หนูร้องไห้ปะ
ร้องไห้
แล้วหนูนอนกลางวันไหม หนูนอนกลางวันไหมคะ
ที่รัก
นอนกลางวันไหมคะ นอนกลางวันเปล่า
นอนกลางวัน
หลับหรือเปล่า
ไม่หลับหลับ
เอ้าหลับหรือไม่หลับ
หลับ
แต่คุณครูบอกไม่หลับนี่
หลับ
หรอ
นอนหลับตา
หลับตาเฉยๆหรอ
หลับตาเฉย
แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกไหมคะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีก
แล้วคุณครูหนูชื่ออะไรบ้างอะคะ
ชื่อ บิ๊ก
ฮะ
บิ๊ก
เบสเป็นเพื่อนหนูคุณครูหนูคุณครูชื่ออะไร
ครู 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 ครูมี
ครูเมย์เหรอแล้วมีครูอะไรอีกไหม
มีครูกระแจ
แล้วมีครูอะไรอีกคะ
มีครูดิ๊ก
ครูลิศเหรอแล้วเพื่อนหนูอะเพื่อนชื่ออะไรมั่ง เพื่อนในห้องชื่ออะไรบ้างคะ
เก้าอี้หัก
อุ้ยเก้าอี้หักเหรอ
เก้าอี้หัก
โอ้เดี๋ยวแม่ทำให้ เพื่อนหนูมีชื่ออะไรบ้างคะเมื่อ
มีชื่
ชื่อเบสเหรอ
อบิ๊ก
แล้วชื่ออะไรอีก
ชื่อเรนี่
แล้วอะไรอีก ค่ะอะไรคันนี้ ค่ะ
ฮันนี่
มีด้วยใช่ไหม
มีชื่ออะไร
เหรอ
โอ้ยทำไมไม่ได้อะ
อ่ะ bye bye เพื่อนๆก่อนวันนี้สัมภาษณ์แค่นี้ bye bye ค่ะพูดด้วย bye bye ค่ะ
บายบายค่ะ
จุ๊บ bye เพื่อนๆด้วย